อืมผมขามบักใหญ่เนาะก็เย็นหน่อยเนาะมันก็จะไข้กว่า ที่จะพากันมากินเฟออยู่น้องโกมไป ยับเฮือนมาประมาณสองกิโลสามกิโลมาทางอนามสวนน้ำเด้ เครื่องปรุงแล้วก็ ใส่ซอส เออซอส
แท้
ขากเยอะแบบนี้
เสีย
สวยมากเยอะเครื่องปรุงแบบนี้ เออหมักเผ็ดแล้วก็ป้า
อะไร เดือนมะนาว
อืม ค่ะอืมหมักเผ็ดกับป้าเนาะสับสีใส่เดี๋ยวค่ะ เผ็ดบ่ลงป้าไปขายนะเลย อันละสี่ห้าแสนก็ได้เลย อันละห้าแสน
ขายอยู่ไส
ขายให้พวกอะไรกันมาต้มข้าวปุ้นพวกเห็ดข้าวปุ้นพวกอย่างนั้นเด้ พวกเขาบีบข้าวปุ้นเฮ็ดอย่างนั้นเด้
คุ้มอยู่ว่ารถห้าแสน
สิประมาณนั้นมาจาก
เป็นล้านนะคือ
มีแต่เอามาหับเสือเนาะ มันบ่ได้มาฟัง อืมเสียงพัดลมเลยจะอ่อนแอเอาได้ จิบน้อย อ้าวสิบน้อย
อาแม่
อ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฟอน้ำตกมาแล้ว อันนั้นใส่เจียวผักกระเทียมเลยเด้ออย่าลืมบอกตัวข้าวเปียกนะ ฮะ บ่บ่ใส่ใส่เจียวผักกระเทียม
หน่อยได้กินมาแล้ว กินแม่
มีแต่ผักบ้งบ่สาว ถั่วงอกก็มีบ่ เออป่นให้เอื้อยเด้อ เฟอน้ำตกอันนี้ค่ะเจ้า เฟอน้ำตก ลดมาเลย
พอ
เลย อันนี้เฟอน้ำตกพวกทิพน้อยลอยลาเพิ่นอยากน้ำพอเพิ่น
ยัง กินมาละ อ่ะใช่กับ
ปุ้งปุ้งปุ้ง
กินแม่เด้อ
ปุ้งปุ้งปุ้ง
กินน้ำข่อยบ่ ฮะ
มาตะ
หมักพริกหมักพริก
พริกขั่วใส่น้ำ เผ็ดจะก็ยังบ่ทันกินปี๊บ ได้กินได้เจอกับเผ็ดแล้ววะ ทิพน้อยให้กันเตะ
ตาลตาล
ตรานกับ
แต่คนหมักเด้อ ปลาหน่อยหนึ่ง
เออกินเฟอกินหยังเขาก็ปรุงอยู่แล้วบ่ปรุงมันผันบ่
ซอส
บ่คัก
ซอสซอสมะเขือเทศ
อ่าอีนางผัดบีบใส่นั่นนี่บีบบีบใส่ถุงเลยมันก็กินยากแล้วอะลูก
น้ำเลย มะนาวมะนาว
มะนาว
ฮะ ได้ เอามาแต่คืนนี่บ่ได้ยังบ่ได้มืออยู่นี่
ป้าผักกระไดใจถึงจะถุงบักใหญ่
อ้าว
<laughs> เออเออเออ
คือยังกับถามเขาผู้น้อยเบิ่ง
ป้า อันนี้
ต้มคืน
ข้าวเปียกเด้อพี่น้องเด้อข้าวเปียกอันนี้ของข่อยอันนี้
มากินกับเปียก
ข้าวเปียก อันนี้ผัก
ฮะ
ผักอะไรผักเย็นๆเลยออกมาแต่
เออเลิกเวียกลงไปพร้อมกันเลย
มามา
ไป
ปรุง
อืม
อ่ะ
สามโมงมาเลิกอ่ะ
แม่ไม่ได้แล้วแม่ก็ไปสู้เลย
เอามาลูกเอามา
โอเคโอเค
อันนั้นจ้าขอขอจานแน่ใบหนึ่ง กินหน่อยกินน้ำข่อยบ่
เอาแซ่บเลย
จะกินน้ำข่อยบ่
เอาคนแห้งเพชร
พอจะใส่ผักเพชรเรียบร้อยแล้ว
กินน้ำแม่
เอาน้ำข่อยพี่ ดูแล้ว
เอากับ
นี่หมักถั่วเด้
เอาความมี
ความมี มีความมีได้ละ
มีอยู่นะนี่นี่
ความมียังนาง งงน้ำเจ้าเด้ ความมีแนวไหนเป็นลวกมีนะ ขัวมี มึงแม่ขี้ให้บริน ฉันจะกินน่ะ ลูกซีนนี่ข่อยก็บ่ปานใดเด้อจะกินเฟอข่อยบ่ค่อย กินลูกซีนปานใด มันเป็นอะไรข้าวเปียกข้าวเปียกน้ำตก ข้าวเปียก คีบให้ลูกหน่อยหนึ่ง กินก็บ่ได้หลายดอก โอ้โอ้โอ้
โมยา
เอาบ่อยากเลยเป๊บกำลังคีบเพราะว่าบ่อยากแล้ว บ่อยากก็บ่กินแล้ว อือ กินเอง
ไม่อยากกินน้ำ
เอาเดี๋ยวแม่นะตักให้ลูก อืมเป็นคนมันจะแซ่บนะ มาสุดก่อนกับเราปิดห้าง สุดที่สองจะได้กินนี่นะ กำลังก็สิปรุง ตั้งกล้องปรุงกัน เอาลงมาระวังมันตกแตกเด้อ น้ำมากินบ่ลูก
ต้นคิดมา
เออไปเบิ่งไปลูกไปอย่าขี้ดื้อเด้อ
ไปลูก
ปรุงกันเลย มะนาวเด้อเผ็ดเลย
อืม นี่
กัดเออเจ้ากัดละ มันแม่นยังสนาง ถั่วดินเจ้า อ้าเย็นคักเลยงง เย็นเย็น อืม เผ็ด
เปิดโทรศัพท์มาเลย
นี่ละ
มันยังได้พริกไทยมีบ่ เห็นบ่พริกไทยบ่เนี่ย พริกผงบ่
บ่
ใส่ก็ได้บ่ นัวบ่เฮ้ย
ใส่ ใส่ให้หน่อยสิ
นัวบ่
นัวแล้วนะแซ่บ
นัวแล้วก็ใส่เข้ามา ลูกซอสให้คิวนี่
อืม อืมเปิดเกียง
ค่อยเฮ็ดเด้อนางเด้อเจ้าเด้อลูกเด้อ
จำ จำจำ
จำแล้วลูก
อืม
อืม
อยากตั้งมีอ่ะ มันบ่เห็นดอกพ่อ
อืม
แม่เนี่ย อยาก
อืม พี่น้อง
ปลาปลีปลาเป็น
หืม
พักกับผักเลย
อืม
เต็มกระถุง
มัก แซ่บเด้อ
แม่แม่แมวกินแม่
อย่าพาอย่าพาแป๊บนึง
อันนั้นเจ้านี่ มา
อย่าเฮ็ดแนวนั้น
ที่ปากเจ้า
กินโลดบ่เป็นหยังดอก เออนางอะไร
แม่มาตั้งนี่ อืม อืมอยากกิน
ลงถุงแล้ว อย่าเอามือลูกอย่าเอามือไม่เอาบ่วงนะ เอาบ่วงหน่อยบ่วงหน่อยเอา
แม่ต้ม
ซ่อมบ่มีลูก กินโลด กินไม่ถูก
กินดีๆลูก โตมันใกล้ใช่ไหม
โอ้ย ฮอนเฮือนแล้วสุดเจ้าเอ้ย มาฮอนเฮือนน้องเลยแซ่บแซ่บถ้าคนหลายก็ได้บ่ได้เว้าหยังหลาย
อืม
พอกินอยู่ห้าสิบบาท ผักก็บักหลายๆเครื่องปรุงก็ครบจัดเต็มเลย
เย้
ฝากติดตามช่องทีมน้อยรอลีลาในเด้อใส่ทีมน้อยรอลีลาทีมน้อยรอลีลากับบ่ได้ไปโรงเรียนบ่สบาย ถูยาแน่
คือ ที่
ย่าบ่สนเลยสุดเจ้า
แม่
อืม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
โอเค.